อ้าวอีกคนนึงพี่คมอาวุธมีรายการวันเดียวกันไหม
อ่า วันเดียววันที่สิบแปด
เจอใครอะพี่
ชื่อชื่ออะไรนะออฟไอ
เพชรเพชรสายฟ้า
เพชรเพชรสายฟ้า
เพชรสายฟ้า
สจวิชิต
เคยเคยแพ้เขาเคยแพ้เขาที่อตกครับ
คู่นี้เหมือนเคยเจอกันมาปะ อ๋อเราเคยแพ้มาที่อตกวันนั้นแพ้ยังไงพี่
ครับวันนั้นเที่ยวนั้นก็แพ้แบบอืมอาการไม่ดีอะครับแพ้แบบเหมือนหมดเรี่ยวแรงไม่มีแรงชกเลย
ครับ ทำไมอาการไม่ดีเพราะว่าหายไปแล้วกลับมาอย่างนี้เหรอ
อืมน่าจะเกี่ยวกับว่า เรียกแทนกระทันหันแต่ว่าเรียกแทนนี้ก็ประมาณสองอาทิตย์นะแต่พี่ก็งงว่าทำไมน้องเขาหมดสามยกก็ดูเหนื่อยล้าแล้วแต่อาวุธไม่แพ้
อ่า ครับ
แต่ไปแพ้เรื่องอาการเรี่ยวแรงเหมือนจะตายให้ได้อะครับ
ครับอ๋อไฟนั้นจำได้ละ
ครับ ครับ
หนึ่งสองสามโอเคยกสี่ก็เดินเหนื่อยเข้ามุมละ
ใช่ เข้ามุมก็แบบว่าดูอาการแล้วมันไม่น่ารอดแล้ว
ครับ เที่ยวนี้มาเจอกันอีก
<laughs> ครับเที่ยวนี้ผมเคี่ยวเข็นแล้วให้ให้เทรนเนอร์ออฟดูแล
การเตรียมตัวนานไหมครับ การเตรียมตัวนานไหม
ก็เที่ยวนี้เป็นเดือนนะครับ
อ่า
ครับดูดูตัวดี
แสดงว่าต่างจากไฟที่แล้วตรงที่ว่าการเตรียมตัวดีกว่าเดิม
ครับแต่ก็ได้ยินข่าวว่าคู่ต่อสู้ก็ไปอยู่ค่ายที่น้ำเลี้ยงดีเหมือนกันอันสุขุมวิท
อ่า อ่าอยู่กับพี่อั๋นนี่ก็สายเล่นนะ
ครับ สายเล่นสายสายสายขาใหญ่
อ่า อ่าสืบไปสืบมานักวิจารณ์มวยก็ต้องคิดนิดนึงแหละก็มาจากค่ายค่ายใหญ่ทั้งคู่อ่ะ
แต่พี่ ครับ ใช่ค่ายใหญ่ทั้งคู่
อ่าฮะเป็นไงบ้างพี่รูปเกมบนเวทีครับดูว่าเราจะเอาชนะได้ตรงไหนและตรงไหนต้อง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 ป้องกันบ้าง
อืมวันนั้นเกมการชกนี่พี่คิดว่ารูปรูป รูปรูปเกมการชกอย่างเงี้ยพี่เราได้เปรียบเราได้เปรียบทุกอย่าง
เอาอะไรไปกินเขาดีพี่ ครับ
แต่เราวันนั้นน่ะเราแพ้
ไม่เที่ยวนี้เอาอะไรไปกินดี
แพ้อาการ
ลูกหนักลูกแรง
พี่คิดว่าเอาลูกหนักหน่วงเพราะคมอาวุธเขาอาศัยอาศัยลูกหนักหน่วงอยู่แล้ว
ครับ
ครับต่อยหมัดเตะเจาะยางต่อยหมัดเจาะยางอยู่แล้วแต่พี่คิดว่าเที่ยวนี้พี่ก็คิดว่า จะไม่ให้น้องเขาปั้ม
ครับ
มาเล่นวงนอก
อืม
วัดกันไปเลย
แล้วอะไรที่เราต้องระวังเขาไหม
อืมพี่ว่าอาวุธของเขาไม่หนักพอแต่ว่าคมการยื่นระยะเขาอาจจะเก๋ากว่าเรา
ลูกฝีมือหรือว่า อ่าฮะ อืม
ก็ยืนได้ดีกว่า
ดูหลักเหลี่ยมอะไรเก๋ากว่าใช่ไหมพี่
ครับแต่เที่ยวนี้พี่เคี่ยวเข็นให้น้องเขาแบบแข็งแกร่งขึ้นก็ลองดูว่าไม่ทราบว่าจะหมดหรือไม่หมดเพราะปกติเนี่ย
อ่าฮะ
โยธินเออไอคมอาวุธเนี่ยขึ้นยกห้าไม่ได้
อ่าฮะ
เพราะว่าหมดทุกครั้ง
อ๋อ
เป็นต่อเก้าหนึ่งสิบหนึ่งเมื่อสมัยอยู่เพชรยินดีก็กลับมาแพ้เขาสบาย
ครับ เป็นคนที่กลัวเลขห้ามากใช่ไหมครับเห็นไม่ได้เลย
ครับเป็นกลัวคนที่กลัวเลขห้ามาก
ครับผม อ่าก็เดี๋ยวดูวันวันวันเสาร์นี่เหมือนกันนะพี่เนาะ
เสาเหมือนกันครับแต่ว่าต้องชกก่อนชกก่อนอ่าสองบังคง
แต่ที่อตก วันเสาร์อตกก็เริ่มเที่ยง
เที่ยง นี่สิบเอ็ดโมง
เอ้ย
กว่า
บ่ายสองครึ่งบ่ายสองครึ่งวันเสาร์
บ่ายสองครึ่งครับช่องห้า
ๆอ๋อหลังหลังจากช่องนั้นเหรอเออใช่ใช่หลังหลังจากช่อง
หลังจากช่องสามครับผม
หลังจากศึกเจ้ามวยไทย
สามเสร็จ ครับ
ก็มีเวลาได้พักเนาะ
ครับ
ชกบ่ายๆถ้าช่องสามได้พักน้อยกว่า
ก็ อ๋อใช่ช่องสามนี่ต้องตื่นแต่ตีสี่
ถ้าวันอาทิตย์อะอตกสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า
ครับ
อันนี้วันเสาร์
อ๋อนี่วันเสาร์
ครับ สุดท้ายผมฝากไว้ด้วยนะครับ ใครอยากจะลุ้นมวยกับผมนี่ครบเลย ทั้งมวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก อยากจะทิ่ม อยากจะแทง อยากจะออกตัวกลางอากาศ ครบจบที่เดียว แอดไทเกอร์ตองเก้าครับ แอดไปเลยนะครับ แอดไทเกอร์ตองเก้าใส่แอดข้างหน้าตามด้วยไทเกอร์ตองเก้า แอด ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า แอดไทเกอร์ตองเก้านะครับ เรื่องของการบริการผมยินดีรับใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แล้วก็เอกชุมพรการันตีเลยครับ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านไม่มีตกหล่น นะครับ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านย้ำว่าไม่ให้ตกหล่นไม่มีตกหล่นแน่นอน ติดมือถือท่านไว้หน่อยครับ แอดไลน์ไปครับ แอดไทเกอร์ตองเก้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ